ชีวิตของพาลัยเขาดูน่าสนใจดี ผมก็เลยอยากจะให้พาลัยเนี่ยเขามาเป็นกรณีศึกษา
ก็แค่ผู้หญิงใจแตก
นี่เล่นยาเหรอ
ลองดูนะ
ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นด้วยนะครับ ยาเสพติดนี่
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกเรา
คุณพ่อไม่ต้องห่วงค่ะ พรุ่งนี้เราจะรีบไปเปลี่ยนนามสกุลใหม่ทันที
ก็ในเรื่องชื่อพาลัยนะคะ พาลัยเอ่อเป็นคือเหมือนเป็นคนที่สังคมมองว่าแบบผู้หญิงเป็นผู้หญิงน่ารังเกียจเป็นคล้ายๆกับโสเภณีแต่ว่ายังเรายังไม่ได้ขายตัวขนาดนั้นเราเหมือนแบบเป็นเด็กเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วย character ส่วนตัวคือตั้งแต่เด็กๆแล้วพาลัยแบบ ไม่ได้เรียบร้อยแบบออกจะซนๆห้าวๆกล้าได้กล้าเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะลุยๆหน่อยใช่แล้วพอพอเหมือนผิดหวังจากความรักในครอบครัวจากพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยประชดประชดชีวิตเลยตั้งแต่แบบอายุสิบห้าไม่เรียนหนังสือแล้วก็ไม่ทำงานทำอะไรไม่เป็นออกมาแล้วก็อยู่กับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเพื่อนอีกสองคนที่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 คอยอยู่ด้วยกันใช่ค่ะจริงๆจริงๆเป็นเป็นเด็กเรียนดีค่อนข้างเรียนดีแล้วก็เป็นเด็กมีความสุขอะเป็นอยู่ในบ้านที่ที่ที่มีเงินพ่อแม่ก็รักแต่สุดท้ายแล้วเหมือนแบบ เราช็อกตรงที่เราไม่ใช่ลูกแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยหักมุมตั้งแต่ตรงนั้นเลยกึ่งๆใช่ค่ะก็โคโยตี้พริตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบเรียนเรียน pole dance อะไรอะไรแบบเนี้ยก็จะ ค่อนข้างยากนะ <laughs> สำหรับหนูก็ค่อนค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะกังวลกังวลจริงๆเรื่องนี้ก็จะเป็นในเรื่องของดราม่าด้วยแล้วก็ก็จะมี part ที่แบบว่าทำงานอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันด้วยด้วยความเป็นละครเราแต่งตัวโชว์อะไรไม่ได้ไม่ได้มากอยู่แล้วอะค่ะก็ก็มันก็จะมี limit ของมันส่วนตัวมี่เองก็จะดูว่าคอยดูตลอดแล้วก็คือเหมือนสนิทกับผู้กำกับด้วยก็จะคอยคุยกันว่าถ้าบทออกมาเป็นแบบนี้เราเราได้ประมาณไหนก็ก็จะมาแชร์กันมากกว่ากับผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพี่นิวครั้งแรกค่ะจริงๆแล้วจริงๆแล้วเหมือนเห็นพี่นิวจากทีวีดูเป็นคนเรียบร้อย <laughs> แต่พอมาเจอเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ก็พี่นิวก็เป็นคนกวนๆคนหนึ่งนะคะก็ก็น่ารักดีค่ะก็คิดว่าร่วมงานกันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะราบรื่น
เรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นนครินทร์นะครับก็จะเป็นชายหนุ่มที่ค่อนข้างขรึมพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดระหว่างนางเอกสองคนนะครับแล้วก็เป็นตัวเชื่อมเหตุการณ์ระหว่างน้องรถเมล์กับน้องแซมมี่นะครับก็คือเหมือนเหมือนเป็นคนที่เข้าใจทุกคนแหละแต่ว่าบางเรื่องเขาก็พูดได้บางเรื่องเขาก็พูดไม่ได้เลยครับใช่ฮะก็จะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นัก ใช่ครับร่วมงานกับรถเมล์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามแล้วนะครับผมก็ก็สนิทกันกับน้องพอสมควรนะครับส่วนแซมมี่นี่เพิ่งเพิ่งร่วมงานละครเป็นเรื่องแรกนะครับแต่ว่าก็เคยเจอกันตามงานต่างๆบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืมสำหรับตัวผมเรื่องนี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะก็เป็นแบบว่านิ่งๆแล้วก็แล้วก็รับส่งอารมณ์ของของตัวสาวๆทั้งสองตัวอะไรเงี้ยครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก
สิทธิ์มาดูถูกฉัน
ฉันตัดสิน
จากสิ่งที่ฉันเห็น
ปิ่นพร้อมจะแต่งงานกับคุณศกแล้วเหรอ อะไรที่ทำให้ปิ่นมั่นใจขนาดนั้น
คุณโศกเขามีพร้อมทั้งฐานะแล้วก็หน้าที่การงาน ที่สำคัญนะคะ เขารักแล้วก็ให้เกียรติปิ่นด้วย
คุณแต่งงานเป็นเมียผมแล้วนะ
ปิ่นไม่เคยลืม
เกิดอะไรขึ้นกับปิ่น
คุณก็รู้ดีนี่ว่าคุณเพรียวเป็นคนดี แล้วทำไมถึงไม่มองเขาบ้างล่ะคะ บางทีชีวิตคู่คุณอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ก็ได้
ค่ะ รถเมล์รับบทเป็นปิ่นปักนะคะ ปิ่นปักจะเป็นผู้หญิงที่ฐานะเพียบพร้อมทุกอย่าง สวยสง่าฐานะดี บ้านรวยการศึกษาดี เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม แล้วก็อยู่ในครอบครัวที่แบบพ่อแม่เลี้ยงดูมาแบบประคบประหงมทำให้ชีวิตค่อนข้างแบบว่า จะไม่เคยเจอโลกอะไรข้างนอกเลย แล้วก็จะค่อนข้างดื้อ พอวันหนึ่งที่ชีวิตต้องออกมาเจอโลกข้างนอก ภูมิคุ้มกันในตัวเองไม่มี เจอชีวิตความรักที่แบบว่าล้มเหลวแต่งงานไปปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิดอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนตัวเองจากที่ ดื้ออยู่แล้วก็กลายเป็นแข็งกร้าวขึ้นมา ใช่ คือตอนแรกจะแบบเป็นผู้หญิงที่ทะนงในตัวเอง ไม่ว่าจะเดินหรือวิธีการมองคน คือทุกอย่างอยู่ในตำราเรียนหมด เรียนหนังสือเก่งมาก คือมองคนหรือมองอะไรเราจะมองจากสิ่งที่เราเห็นเขาว่าเขาเป็นยังไง แต่พอวันหนึ่งที่แบบเราต้องมาเรียนรู้ชีวิตจริงๆปุ๊บ มันก็เลยเปลี่ยนทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ ร้ายขึ้นมา คือเหมือนโกรธที่แบบว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ย หนักมากเลย เพราะว่าถ้าถามหนูนะ ตั้งแต่หนูเล่นละครมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ฉีกบทตั้งแต่เคยเล่นมาค่ะ คือหนูต้องพยายามทำความเข้าใจกับบท เพราะเวลามันมีเส้นบางๆระหว่างความร้ายกับความทะนงในตัวเอง คือเวลามันเหยียดคนหรือวิธีการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบ ต้องต้องคุยกับผู้กำกับเยอะค่ะ แล้วก็พยายามจะดูว่าแบบช่วงท้ายของข้างหลังเนี่ยเขาต้องการให้เราพลิกขนาดที่แบบ เปลี่ยนไปแก้แค้นหรือว่าจะไปร้ายขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบตอนต้นก็ต้องก็ต้องคุยกันนะคะ พี่นิวเรื่องนี้เรื่องที่สาม แต่เรื่องเนี้ยจะจะเล่นเป็นพี่น้องกันกับพี่นิวอะค่ะ ก็เลยจะค่อนข้างสบายอยู่อย่างเงี้ย เวลาเล่นด้วยกันก็ง่าย แล้วเมย์จะจะเล่นคู่กับน้องแบงค์ น้องแบงค์จะแอบชอบตั้งแต่ต้นเรื่องเลย แต่เวลาเราเล่นก็เราก็จะเป็นผู้หญิงมั่นใจ เขาก็จะแบบว่าเป็นผู้ชายแบบว่าแสนดี รักผู้หญิงด้วยความแบบจริงใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องปรึกษาคุณครูเลยอะ หนูพูดเลยอันเนี้ยจริงๆ เพราะว่าแบบบางที เวลามันถึงจุดหนึ่งบางทีการตัดสินใจของเรามันอาจจะแบบเราก็มองในมุมของเราแต่แบบบางทีหนูอยากเห็นมุมมองของคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยบางทีหนูก็จะถามจากผู้กำกับด้วยว่าอยากให้ประมาณไหนหนูอาจจะเอาบทไปนั่งอ่านจากคุณครูดูว่าแบบเฮ้ย ถ้าตรงจุดนี้มันจะควรจะประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ต้องพยายามเพราะหนูรู้สึกว่าขนาดแค่หนูอ่านบทอะ หนูว่าคนดูต้องหมั่นไส้หนูแน่นอนอะ
ในเรื่องสลับลายฮะเวอร์ชันนี้ผมเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าศกนะฮะก็จะเป็น คนที่บ้านมีฐานะ เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่า เรียนดีแล้วก็แล้วก็ทำงานดีประมาณนี้ฮะ แต่งงานกับรถเมล์ในเรื่องแล้วก็ จะมีนิสัยเสียนิดนึงว่าตรงที่ว่าชอบ เอาชนะคน มีปัญหาอาจจะเป็นปมด้อยหรือสักอย่างว่า เอะอะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่าใครเป็นใครก็คือเราต้องเอาชนะไว้ก่อนเพราะฉะนั้นจะเป็นการสร้างปัญหาหาวุ่นวายให้กับชีวิตตัวเองไปในตัว ก็เป็นหนึ่งในปัญหานะฮะก็คือ <laughs> ก็ก็น่าเจ้าชู้อยู่เหมือนกันแล้วก็จะ มีเรื่องราวทำให้ต้องเลิกกันไป แล้วก็ยิ่ง ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เรื่องของเรื่องของขี้เมาหรือว่าเรื่องของความเจ้าชู้ก็จะก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่าในเรื่องเลื่อมสลับลายชื่อเรื่องเป็นเป็นเพรียวครับผมก็ character จะแตกต่างจากคนอื่นคือเป็นคนที่แบบว่าพอเพียง ที่ว่าอยู่กับชีวิตอย่างมีความสุขไม่ทะเยอทะยานนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่แอบรักปิ่นปักมานานแล้วตั้งแต่เด็กแล้วก็พออยู่ในช่วงของปิ่นปักที่จากดีกลายเป็นแย่ลงแล้วทำตัวเริ่มแบบเหมือนประชดชีวิตเราจะเป็นคนที่คอยปลอบเขาครับอ่าเราจะต้องทำความเข้าใจตัวละครก่อนมันซึ่งก็มีตัวละครที่เป็นเพียวเยอะซึ่งเป็นคนที่แบบว่า พอเพียงแล้วก็ไม่ทะเยอทะยานเป็นคนพูดง่ายๆคือเป็นคนที่จิตใจดีไม่นิ่งครับคือแทบจะเป็นสีสันเพราะว่าโดยโดย character คือตอนที่ปิ่นปักจะซึมเศร้าอยู่เราจะเป็นคนที่แบบ อ่าทำให้เขาเอ่อสนุกสนานเราจะเป็นคนที่แบบ cheer up แล้วก็แบบเป็นคนที่มี พยายามเล่นมุกอะไรทั้งที่รู้ว่าเสี่ยวทั้งที่ว่ารู้ว่าอะไรไม่ดีแล้วก็ทำพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุขครับเซ็นเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็มีเรื่องสลับลายแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นซิทคอมตอนเช้าตอนนี้ก็มีชื่อเรื่องรหัสสังหารครับตอนนี้ก็ยังมีทางช่องสามอยู่คือสี่หล่อขอสืบจะ on เร็วๆนี้ตอนเย็นก็จะฝากผลงานนะครับทางทั้งช่องสามและช่องเจ็ดนะครับก็จะมีสี่หล่อขอสืบเลื่อมสลับลายแล้วก็รหัสสังหารครับ
ครับก็ฝากฝากละครนะครับเลื่อมสลับลายนะครับก็น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับรับรองว่าเป็นดราม่าที่สนุกสนานเข้มข้นแน่นอนครับ
ฝากติดตามนะฮะเริ่มสลับลายก็คงจะเริ่มถ่ายทำกันเร็วๆนี้และคิดว่าคงได้ดูภายในปีนี้นะฮะ มันมากจากบทที่ผมได้ได้อ่านแล้วก็แล้วก็ดูแล้วแล้วก็ตัวละครต่างๆสนุกครับสนุกครับต้องติดตาม
ค่ะก็สำหรับเลื่อมสลับลายนะคะก็เป็นอีกอีกหนึ่งบทบาทที่ถือว่าค่อนข้างท้าทายแล้วก็ยากมากสำหรับตัวมี่ไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะรับรองว่าดราม่าแบบแซ่บแน่นอนค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามค่ะเป็นการพลิก character ที่ค่อนข้างแบบเห็นชัดมากอาจจะไม่เคยเห็นบทบาทนี้ของรถเมล์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เชื่อเฉือนมากอะคือ ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครดีที่สุดไม่มีใครเลวที่สุดทุกคนเหมือนเหมือนกันเป็นคนเหมือนเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากติดตามค่ะเร็วๆนี้คิดว่าอย่างนั้นนะ